รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
พระพุทธศาสนาเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธเรา เพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นคำสอนที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่เรียกว่า สัจธรรม
ในส่วนของ ประเทศไทย หรือว่าสยามประเทศในสมัยนั้นเขาจะไม่มีชื่อเรียกว่าเป็นประเทศไทยเขาจะเรียกว่าเป็น ดินแดนสุวรรณภูมิก็จะมีศรีลังกามีพม่ามีลาวมีกัมพูชาตอนในสมัยนั้นน่ะ ดั้งเดิมจริงๆเนี่ยเขาจะนับถือผีบรรพบุรุษ นับถือผีสางเทวดา นับถือป่าไม้ นับถือดินน้ำลมไฟในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าพระพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ย ก็เริ่มมีความเลื่อมใสมีความศรัทธา เพราะว่าปฏิบัติได้คนได้นับถือแล้วก็ปฏิบัติได้จริง ได้เห็นจริง ก็ได้เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยกรุง สุโขทัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นตอนปลายมากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็พระมหากษัตริย์นะครับของ สมัยต่างๆ ก็ได้นับถือนะครับได้นับถือได้นำพุทธศาสนาเนี่ยมาปกครองบ้านเมือง มา ประพฤติมาปฏิบัติ แล้วก็ หลังจากที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ให้ประชาชนได้ประพฤติปฏิบัติด้วย
พระพุทธศาสนาเป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้ที่ยังมืดบอดได้รู้จักผิดถูกดีชั่ว เป็นเครื่องนำพาไปสู่ทิศทางที่ดีงาม ชาวพุทธทุกคน จึงสำนึกในคุณค่าของพระพุทธศาสนา และได้สืบทอดพระพุทธศาสนามาเป็นเวลาอันยาวนาน
หรือว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้ที่เป็นประเทศมาได้เนี่ย ก็มี3เสาหลัก ก็คือเสาหลักที่1ก็คือสถาบันชาติ ศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์ ในส่วนของ เสาหลักที่สำคัญนะครับ1ใน3ก็คือ เสาหลักก็คือสถาบันศาสนา ก็คือพระพุทธศาสนานั่นแหละครับ นำมาประพฤตินำมาปฏิบัติ แล้วก็ให้คนไทยเนี่ย ได้นำมาใช้จนถึงทุกวันนี้ ก็จะมีทางพระภิกษุสงฆ์ต่างๆ ที่ท่านเป็นนักบวชเป็นนักเผยแผ่นะครับ ได้นำ พุทธศาสนิกชน ได้นำคนในประเทศในการปกครองของท่านเนี่ยได้มายึดถือมาใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน ก็อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขดำรงชีวิตโดยใช้ศีลใช้ธรรม ในการดำรงชีวิต บ้านเมืองของเราก็เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ก็มี3เสาหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระพุทธศาสนาก็เป็นสถาบันหนึ่งเป็นเสาหลักหนึ่งที่ทาง พระมหากษัตริย์ หรือว่าผู้ปกครองบ้านเมือง หรือว่าผู้บริหารประเทศได้นำมาใช้จนถึงทุกวันนี้ ทุกสมัยมาแล้วครับ
การที่พระพุทธศาสนา มีอายุยืนยาวมาได้ขนาดนี้ เป็นเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้น ได้ทรงวางแนวทางสำหรับการถ่ายทอดสืบทอดไว้เป็นอย่างดี โดยมีพระอริยสาวกทั้งหลาย และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้ยึดถือเป็นแนวทาง นำมาประพฤติปฏิบัติ มาถ่ายทอดพระธรรมคำสอน จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งเป็นเวลา 2,500 กว่าปีแล้ว
ก็คือหลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานประมาณ200กว่าปีนะครับตอนนั้น ที่อินเดียหรือว่าชมพูทวีป ก็คือกษัตริย์ในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็เลยได้ส่งพระธรรมทูตซึ่งแบ่งออกไปเป็น9สายนะครับเพื่อที่จะได้เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จะมีทางพระ เขาจะเรียกว่า พระ สงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในสมัยนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นพระนักเผยแผ่ก็มา เดินสายมายังดินแดนสุวรรณภูมิซึ่งเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้
ถ้าเราเสียงประมาณ4ก็4ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับไม่ถึง10ไม่ได้ดังมากแต่ว่าก็เสียงมันคงที่ใส่อังสะให้เราแล้วค่อยๆเอาผ้านะครับแล้วก็ปล่อยมา ครับท่านจะใส่อังสะให้เราก่อนแล้วเอาไปต่อ ถอยไปครับ ยะมหังวะเทมิตังวะเทหิ
อามะ ภันเต
วิภูสะนัฏฐานาเวระมณี
อัชชะตัคเคธานิเถโร อัมหากัง ภาโล มะยัมปิ เถรัสสะ ภาลา
กราบครับ โอเค
ขั้นตอนและพิธีในการบวชพระ หลังจากเตรียมตัวก่อนบวชแล้ว เมื่อถึงวันบวชพระ ก็จะมีหลายขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติ ซึ่งเป็นพิธีการที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ โดยมีขั้นตอนคร่าวๆดังนี้ ก่อนอื่นจะต้องทำการขอขมา ลาสิกขาบทกับพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่เสียก่อน แล้วจึงโกนผมนาค โดยจะให้ครอบครัวและญาติพี่น้องของนาคมาตัดปลอยผมก่อน จากนั้นพระพี่เลี้ยงก็จะทำการโกนผมนาคเป็นลำดับต่อไป ผมนาคที่โกนแล้วจะห่อด้วยใบบัว แล้วนำไปลอยที่แม่น้ำ หรือวางไว้ใต้ร่มโพธิ์ โบราณเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข โดยนาคนั้นจะแต่งตัวด้วยชุดขาวทั้งหมด ซึ่งจะบ่งบอกถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ทั้งกาย วาจา ใจ ของผู้ที่จะบวช แล้วจึงเดินประทักษิณหรือเดินขบวนแห่นาค เวียนขวารอบสีมา3 รอบ การเดินประทักษิณในทางพระพุทธศาสนานั้นคือการกระทำที่สุจริตถูกต้องชอบธรรม การหมุนไปทางขวา คือการหมุนไปสู่ความดีทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ จากนั้นนาคจะโปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานในพิธีบวช ในอดีตเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าทรงสละราชสมบัติแล้วออกผนวช โดยไม่ปรารถนาที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินทรงสละเงินทองทรัพย์สมบัติมากมายให้กับผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้นการโปรยทานหมายถึง การสละเงินทองทรัพย์สมบัติเป็นทานแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อโปรยทานเสร็จแล้วพ่อแม่ก็จะส่งนาคเดินเข้าสู่ประตูโบสถ์ โดยจะต้องเดินข้ามธรณีประตู ซึ่งมีเหตุผลทางธรรมก็คือ การข้ามผ่านธรณีประตูเปรียบได้กับการข้ามพ้นโลกและอำนาจกิเลส จึงเป็นเครื่องสอนใจให้ควบคุมตนเองให้อยู่เหนือกิเลส หลังจากเข้ามาในโบสถ์แล้ว นาคจะต้องไหว้พระประธานพร้อมกับเปล่งวาจาขออุปสมบทต่อคณะสงฆ์
ติตังภควันตังสรณังคัจฉา ยามะอุปสัมปทา ตติยัมปิ
ตามด้วยฟังพระอุปัชฌาย์สอนกรรมฐาน
ของโยมาสนนักขาและคนราวัดและคน เมื่อเห็นว่าในโลกนี้มี
แล้วพระอุปัชฌาย์จะทำการสวมอังสะให้กับนาค จากนั้นนาคจะต้องออกไปข้างหลังโบสถ์เพื่อครองไตรจีวร เมื่อครองไตรจีวรเสร็จแล้ว ผู้ขอบวชจะกลับไปหาพระอุปัชฌาย์อีกครั้ง จากนั้นกล่าวคำปฏิญาณตนและรับศีล10
อิมานิทัสสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
พระอุปัชฌาย์จะทำการคล้องบาตรให้กับผู้ขอบวช แล้วพระผู้สวดจะประกาศว่า ผู้ชื่อนั้นๆได้มาขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ แล้วตั้งคำถามเป็นข้อๆเรียกว่า ขานนาค
นัตถิ ภันเต
เมื่อขานนาคเสร็จแล้ว นาคจะขออุปสมบทต่อคณะสงฆ์ คณะสงฆ์จะกล่าวอนุศาสน์ คือ ข้อควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติขณะที่บวช หลังจากนั้น พระบวชใหม่ถวายของบูชาพระคุณแก่คณะสงฆ์ แล้วพระบวชใหม่จึงรับถวายเครื่องไทยธรรมจากญาติ แล้วจึงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเป็นอันเสร็จพิธี หน้าที่หลักของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาได้แก่ การศึกษาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา แล้วปฏิบัติตาม พร้อมทั้งนำหลักคำสอนมาเผยแผ่แก่ประชาชน ส่วนกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการบิณฑบาต พระภิกษุสงฆ์นั้นเลี้ยงชีพด้วยการบิณฑบาต นอกจากนี้การบิณฑบาตยังนับได้ว่าเป็นการเลี้ยงชีพโดยบริสุทธิ์ของพระภิกษุสงฆ์ เพราะในพระวินัยปิฎก พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไม่ให้พระภิกษุสงฆ์ประกอบอาชีพ แต่ให้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ด้วยปัจจัยสี่ที่ชาวบ้านถวาย พระภิกษุสงฆ์จึงควรระลึกได้ตลอดเวลาว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานี้ เนื่องด้วยผู้อื่น ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติพระวินัยเกี่ยวกับการบิณฑบาตเอาไว้ อันได้แก่ บทบัญญัติเกี่ยวกับการนุ่งห่ม การโคจรบิณฑบาต กิริยามารยาทในการรับบิณฑบาต ปริมาณการรับอาหารบิณฑบาต การแบ่งปันอาหารบิณฑบาต การฉันอาหารบิณฑบาต และการดูแลรักษาบาตร เพื่อส่งเสริมการบิณฑบาตเลี้ยงชีพของพระภิกษุสงฆ์ อีกทั้งยังเป็นการรักษาสืบทอดพระวินัย และยังเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้อีกด้วย โดยเฉพาะลักษณะกิริยาอาการของพระภิกษุที่แสดงออกถึงความสำรวม ความเป็นผู้มีสติ มีความสงบ สามารถทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของการบิณฑบาตในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนให้พระอริยสาวกหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ศึกษาพระธรรมคำสอนก่อน เรียกว่าปริยัติธรรม หลังจากที่ได้เรียนได้ศึกษาแล้ว ให้เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ มาประพฤติปฏิบัติกับตัวเราก่อน หลังจากที่ได้ปฏิบัติแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการบรรลุเห็นผลจากการที่เราได้ปฏิบัติ หลังจากที่ได้บรรลุเห็นธรรมแล้ว จึงให้นำไปเผยแพร่สั่งสอนผู้อื่นต่อไป
คือคนที่เข้าถึงกับหลักธรรมจริงๆถ้าได้ประพฤติปฏิบัติมา ถ้าก็เหมือน ต้นไม้นะครับไม้อ่อนมาถ้าได้มาซึมซับได้มาเรียนรู้ได้มาเข้าวัด ได้มาฟังธรรมได้ตามพ่อแม่ตามปู่ย่าตายายถือปิ่นโตเข้าวัดมานั่งปฏิบัติธรรมมาอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะค่อยซึมซับ บางทีมันเป็นเรื่องมันไม่เป็นเรื่องของวิชาการที่จะต้องมาบอกนะตรงนี้ห้ามตรงนี้นะต้องทำแบบนี้นะอันนี้คงไม่ใช่แต่ว่าในเรื่อง ของ หลักพระพุทธศาสนานี่มันเป็นเรื่องของการซึมซับมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามแล้วก็ค่อยๆบอกค่อยๆบอกกันนะครับค่อยๆเรียนรู้กันไป ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวิถีคือมันจะซึมซับไปเองเหมือนสมัยก่อนนี่มี เขาจะเรียกว่าเป็นโรงเรียนเด็กๆในวัดเขาจะเรียกว่าศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดเนี่ยก็เพราะว่าเขามีนโยบายที่จะให้เด็กๆเข้า มาอยู่ในวัดมาเห็นบรรยากาศมาเห็นสิ่งแวดล้อมมาเห็นรมณียสถาน เพราะว่าไม่ใช่ว่าเด็กต้องมาเก่งต้องมาเป็นคนดีต้องมาสวดมนต์อะไรต่างๆได้ไม่ใช่ คือเขาอยากให้เข้ามา สัมผัสมาเห็นบรรยากาศ เวลาพระท่านพูด เวลาพระท่านเดินท่านฉันหรือว่าคนมาปฏิบัติธรรมเขามีพฤติกรรมมีบุคลิกยังไงเด็กๆมันก็จะได้ซึมซับเอาส่วนนั้น
และนี่คือวิธีสืบทอดหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยการศึกษา ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติจนบรรลุ จึงนำไปเผยแพร่ต่อ เป็นวิธีที่จะสามารถรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับโลกเราไปได้อย่างยาวนาน พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ผู้เห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา ขอให้เรายึดแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงให้กับพวกเราไว้ ให้สืบทอด ถ่ายทอดมรดกอันล้ำค่าเหล่านี้ ด้วยการศึกษา ปฏิบัติ บรรลุธรรม แล้วจึงค่อยนำไปเผยแพร่ ถ้าเราสามารถประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ได้แล้ว พระพุทธศาสนาก็จะอยู่กับโลกของเราไปอีกยาวนาน แต่ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ศาสนาของเราก็จะค่อยๆหดหายไป จนในที่สุดก็จะไม่มีศาสนาเหลืออยู่ในโลกนี้อีกต่อไป
ความจำเป็นความสำคัญน่ะ มีอยู่แล้วครับ สังคมไหนสังคมปัจจุบันนี้หรือว่าสังคมที่ผ่านมาแล้ว อดีตที่ผ่านมาแล้วสังคมไหนก็แล้วแต่สังคมไทยเองสังคมต่างประเทศเอง ทุกสังคมทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน หรือว่าลด ลงมาที่ตัวเราเองนี่เราก็ต้องมีธรรมะประจำใจเราก็ต้องมีธรรมะในจิตใจของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนี่ ในเรื่องของการดำรงชีวิต ในเรื่องของการดำรงชีพในการที่พวกเราจะอยู่ร่วมกัน อยู่ในสังคมเดียวกันการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาครับ คนเราอยู่ด้วยกันขนาดพ่อแม่เดียวกันก็ยังมีความขัดแย้งความคิดไม่ต่างกันเลยแต่ไม่เป็นไรเราขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราไม่แตกแยกเพราะถ้าเรามี หลักศาสนาประจำใจนะครับของเราก็คือมีสติแล้วก็ไม่ประมาท แล้วก็นำหลักศีลห้ามาใช้ในการดำรงชีวิต ก็จะเป็น แนวทางก็จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้ดำรงชีวิตของพวกเราอย่างมีสติแล้วก็สงบสุขปกติสุขต่อไป การ นับถือศาสนาพุทธ หรือว่าศาสนาอื่นเป็นสิ่งที่เรื่องดีถ้าเรามีธรรมะในจิตใจศาสนาอะไรก็ได้สอนให้เราเป็นคนดี ถ้านำมาใช้แล้วก็เราใช้ให้เกิดประโยชน์